กราบสวัสดี แฟนเพจเล่าขวัญผี ทุกๆคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
คอฟังผี
โดยเรื่องราวจากผู้ฟังทางบ้านในวันนี้ เป็นเรื่องราวสุดหลอนจากคุณนิกกี้ ที่เขาได้ไปประสบพบเจอมาณโรงละครแห่งหนึ่ง และเขาก็ตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า โรงละครผี สวัสดีครับคุณนิกกี้
สวัสดีค่ะคุณนิกกี้
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณนิกกี้สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
ครับตอนนี้คุณนิก
ช่วงนี้ก็อยู่บ้านเฉย
อ๋อโควิดใช่ไหมครับ <chuckles>
ๆใช่ครับใช่
ครับคุณนิกกี้โทรจากไหนครับ
โทรจาก เชียงใหม่ครับสันผักหวาน
อืม สันผักหวานเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ค่ะคุณนิกกี้คะก่อนอื่นถามคุณนิกกี้นิดนึงนะคะว่าคุณนิกกี้มีความเชื่อเรื่องผีมากน้อยแค่ไหนอะคะ
โอ้จะบอกว่าเชื่อมากเลยครับเพราะแบบ
โอ้
ทั้งเจอกับตัวแล้วก็ ด้วยความที่แบบ ครอบครัวก็แบบจะมีแบบ sixth sense อย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
อืม
เชื่อตั้งแต่เด็กแล้วอย่างเงี้ย
อืมครับ
อ๋อ แล้วเรื่องที่คุณนิกกี้จะมาเล่าในวันเนี้ยค่ะไปเจอมาอะไรแบบไหนคะ
อ่า ก็อันนี้จะเป็นเรื่องที่เจอกับตัวเอง แบบจะๆเลยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับตอนสมัยเรียน
ค่ะ
คือ ที่มหาลัยอ่ะเราจะมีแบบ กลุ่ม ที่เรียกว่ากลุ่มวีนอย่างนี้ซึ่งกลุ่มวีนจะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มทางเลือกของเพศทางเลือกของมชเราจะเรียกว่าวีน
ครับ
CMU แล้วทุกปีเนี่ยเขาก็จะ
อืม
มีการจัดการแสดงเป็นการแสดงละครเวที
ค่ะ
ให้กับผู้ชมแบบ ทั่วไปได้ดูกัน ซึ่ง ก็ เหตุการณ์เนี่ยก็เกิดที่โรงละครที่เราไปจัดแสดงเนี่ยแหละครับ
ครับ
อืม โรงละครนี้อยู่ในมหาลัยใช่ไหมคะ
ก็ โรงละครเนี่ยนี้เราจัดแสดงที่ศูนย์การค้าครับ
อืมครับ
อ๋อ
ศูนย์การค้าแต่ไม่รู้ว่า จะแบบบอกชื่อได้ไหมก็เรียกว่าศูนย์การค้าแห่งหนึ่งแล้วกันเนาะไม่อยากแบบ
โอเคได้
ไป
ได้
อืม
<coughs>
มันก็มีไม่กี่ที่นะครับ
ก็
ไม่อยากเป็นแบบบอกใช่ไหมคะว่าแบบที่ไหนอะไรยังไง
ใช่ ใช่ครับเราก็ให้เกียรติแบบโรงละครเขาเนาะเพราะเราก็ใช้กันทุกปี
อ๋อ
โอเคได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แต่คนเชียง แต่คนเชียงใหม่น่าจะเดาออก
ครับ <laughs>
แต่ไม่บอกดีกว่า ครับ
ก็เรื่องมันก็จะมีอยู่ว่าคือตัวเราเนี่ยด้วยความที่ จะมีเหมือนกับว่ามี sixth sense เนาะแล้วก็ทีเนี้ยมันก็จะมีตำแหน่งในโรงละครอ่ะคือตำแหน่งเทวสัมพันธ์
ครับ
เทวสัมพันธ์เทวสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการเหมือนบวงสรวงโรงละครก่อนที่โรงละครจะเปิด จะแบบให้นักแสดงทุกคนเนี่ยเข้าไปซ้อมเข้าไปแบบ ตกแต่ง ต่างๆทีเนี้ยวันนั้นเนี่ยก็ เป็นวันบวงสรวง เราก็จะมีการแบบถวายของคาวของหวานแล้วจะมีการไหว้ทั้งเทพทั้งแบบผีสางนางไม้เนาะ ก็ ทีเนี้ยพอระหว่างที่เราแบบจุดธูปเสร็จเนี่ยเราก็แบบ ต้องเดินวนรอบโรงละครโรงละครเราเนี่ยมันจะเป็นโรงละครที่อยู่ชั้น7แล้วตอนชั้น7เนี่ยมันก็จะมีแบบ สองชั้นก็คือชั้นที่สองอ่ะจะเป็นชั้นของ อ่า มันจะเป็นชั้นของที่ตั้งเครื่องเสียงแต่ตอนนั้นเขาแบบ
อืม
กำลัง renovate อยู่
ครับ
แล้วทีเนี้ยเราคนที่แบบเป็นคนบวงสรวงเนี่ยก็ต้องเดินรอบ ตอนที่เดินไปชั้นสองเนี่ยทุกอย่างมืดมากแล้วมีแค่แบบ
โอ้
เราและเพื่อนเรากับคนติดตาม เนาะไป พร้อมกับถือธูปไปปรากฏว่า ระหว่างที่เราถือธูปเนี่ยเราได้เอาอาหารนะขึ้นไปในที่ชั้นสองด้วยเอาอาหารสำหรับไหว้ผีเนาะ
ครับ
ปรากฏว่าพอตอนที่เราไปเนี่ยปุ๊บ คือ เจอ เจอเหมือน จะเรียกว่าคนไหมก็ไม่ใช่เนาะคือแบบว่าเราขอเรียกว่าเป็นวิญญาณแล้วกันก็คือแบบว่า
ครับ
เจอคือวิญญาณนะกำลังแบบรุม รุมกินอาหารที่เราแบบ
เฮ้ย
ไหว้กันนะไหว้บวงสรวงกัน
โอ้
แล้วคือเราก็แบบตก ตกใจนิดนึง นิดนึงแต่ด้วยความที่แบบเคยชินเนาะก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรแต่ที่แบบทำให้เราแบบ รู้สึก ตกใจสุดก็คือว่า ตอนที่เราเดินเดินต่อไปสักพักเนี่ยก็คือมันจะมีแบบรูอยู่ข้างบนเนาะทีเนี้ย
ครับ
พอ เราเดินไปปุ๊บเนี่ยมันมี บางอย่างอะโผล่หัวลงมาจาก
โอ้ย
บนเพดาน แล้วคือเราก็แบบ ตกตกใจ ตกใจแล้วก็คือแบบหยุดเดิน
ค่ะ
สักพักหนึ่งแล้วก็แบบว่าจนแบบ
โอ้ย
มีคนทักว่าเฮ้ยเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบไม่กล้าบอกเขานะว่าเราเจออะไรเพราะว่าเดี๋ยว กลัวกันทั้งโรงละคร
โอ้ย เดี๋ยวนะคุณนิกกี้
เราก็ เราก็แบบพูดในใจว่าแบบ
ตอนที่คุณ เดี๋ยวขออนุญาตนะคุณนิกกี้ตอนที่คุณนิกกี้เดินไปที่คุณนิกกี้ว่าเห็นดวงวิญญาณกำลังลุมกินของเส้นอ่ะคุณนิกกี้
ครับ ใช่
ไปกันกี่คนนะครับ
ก็ มีผู้ติดตามอีกประมาณ2-3คนครับ
อ๋อไปกันประมาณแค่สองสามคนเอง
ก็คือเป็นน้อง ใช่เป็นน้องที่แบบอยู่เป็นน้องมหาลัยนั่นแหละ
อ๋อครับ
เป็นน้องในชมรม
ครับ
แต่คือว่ามันคือว่าในโรงละครอ่ะชั้นหนึ่งอ่ะมันก็จะมีแบบคนอยู่ที่อยู่ร่วมการบวงสรวงด้วยอีกหลายหลายสิบคนเหมือนกัน
อ๋อแต่แค่ว่าคุณนิกกี้เดินขึ้นไปชั้นสองแค่สองสามคนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อครับ
แล้วทีนี้พอเราเจอปุ๊บเราก็แบบ พูดในใจว่าเออเรามาดีนะเราแบบแค่มาแบบถวายของไม่ได้แบบจะมาทำร้ายหรือมาไล่เขาไปอย่างนี้
โอ้ย ครับ
ก็ จากนั้นเขาก็แบบก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะเหมือนเขาแบบมาให้เรา เห็นว่าเออเขาอยู่ที่นี่นะอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่า
อืม
ด้วยความที่เราแบบ
ค่ะคุณนิกกี้เห็นคนไหม
ฮะอะไรนะครับ
เห็นแค่เห็นแค่คนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่เห็นแค่คนเดียวที่
คือคนอื่นที่ตามไปก็ไม่เห็นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เพราะแบบ
อืม
คนอื่นคนอื่นเขาก็แบบ ไม่ได้มีเซนส์น่ะ
อืมโอเค
อ๋อ
ไม่ได้มีเซนส์ใช่
เนื่องจากคุณนิกกี้เนื่องจากคุณนิกกี้พอจะมีเซนส์อยู่บ้างใช่ไหมครับก็เลย สามารถสัมผัสได้
ใช่ใช่ครับเขาและอีกอย่างเขาก็เลยแบบ ให้คนที่มีเซนส์น่ะเป็นแบบฝ่ายเทวสัมพันธ์
อ๋อครับ
ครับ
โอเคค่ะ
แล้ว ทีนี้ พอ พอเราเจอเขาเสร็จเนี่ยแล้วเราก็พูดในใจแล้วเขาก็หายไป
อืม
เราก็แบบ ก็เดินต่อปกติเดินต่อปกติแล้ว จนเสร็จพิธีเนี่ย คือก็มีคนที่ อยู่ในงานอ่ะเขาบอกว่าเออธูปอ่ะที่จุดอ่ะคือเผาเร็วมาก
โอ้โห
คือปกติแบบ ธูปธูปที่จุดอ่ะมันจะค่อยๆดับใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
อืม
คือธูปที่เราจุดในวันนั้นน่ะคือ ไฟ ไฟมันลุกเร็วแล้วก็แบบเผาเร็วคือไม่กี่นาทีอ่ะประมาณนาทีเดียวก็หมดอย่างเงี้ย
โอ้โห
ซึ่งธูปเราจุดเป็นกรรมอ่ะ
อืม
อืม
มันเลยทำให้แบบใช่คนในแบบโรงละครก็แบบรู้สึก ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยใช่ว่าทำไมเป็นอย่างนี้
แปลก
ทีนี้แบบ
โอ้
หลังจากนั้นน่ะเราก็แบบ เลยไปถามแบบคนที่อยู่ที่โรงละครเป็นแบบคนดูแลโรงละครว่าเฮ้ยทำไมคือเรารู้สึกว่าแบบ มีวิญญาณอะเยอะที่นั่นอย่างเงี้ยเราก็แบบเลยไปสืบว่าแบบเออทำไมเป็นแบบนั้นแล้วปรากฏว่า
ครับ ครับ
สิ่งที่เราแบบ ได้รู้มาคือว่าโรงละครเนี้ยเคยแบบ ไฟไหม้มาก่อนอย่างเงี้ยไฟไหม้แล้วแบบ
โอ้โห
อืม
คนงานก็แบบถูกคอกไปด้วยอย่างเงี้ยเลยทำให้ มีวิญญาณเยอะ
อืม
อืม เราก็เลยแบบเออเข้าใจแล้วว่าเออทำไมถึงแบบมีวิญญาณแบบมากินของเซ่นเยอะขนาดนั้น
นี่ก็ โอ้ แล้วเขาได้บอกคุณนิกกี้ไหมครับว่าที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้น่ะก็คือเกิดขึ้นนานหรือยังครับคุณนิกกี้
จะจำไม่ คือจำไม่ได้ว่าแบบปีไหนแต่คือแบบว่าก็นานนานพอสมควรนะหลายสิบปีแล้ว
อ๋อเป็นหลักสิบครับ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าแบบเคยแบบหาข่าวในเน็ตดูแต่ก็ไม่เจอ
ครับ
มันมีแต่แบบปี57เนี้ยที่แบบเป็นไฟไหม้แต่เขาบอกแต่ว่าไม่ได้เกิดจากที่โรงละคร
อ๋อเขาน่าจะปิดข่าวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แบบ
อาจจะเป็น อาจจะเป็นไปได้ อืม
ที่แปลกคือแบบ คือไอ้ตรงชั้นสองอ่ะคือมัน ยังสร้างไม่เสร็จ
ครับ
ที่เขา renovate คือแบบสร้างไม่เสร็จแล้วก็คือแบบด้วยความที่เราแบบไปทำการแสดงทุกปีทุกปีแต่คือแบบก็ไม่เสร็จสักทีอย่างเงี้ย
ครับ
อืมก็ยังค้างอยู่อย่างนั้น
เราก็เลยแบบว่า ใช่ก็ยังค้างอยู่อย่างนั้น
อืม
นั่นก็เป็นแบบประสบการณ์ที่แบบเจอมาตอนบวงสรวง
ก็น่า
แบบจังๆเลยนะครับคุณนิกกี้
ค่ะ
ใช่จังๆเลย
เดี๋ยวนะคุณนิกกี้
แล้วหลังจากนั้นคือ กลับบ้านนี่คือมีอะไรแปลกๆตามมาไหมคะหรือว่าแบบแค่เจอที่โรงละครแล้วก็จบ
ก็ ไม่มีอะไรแบบผิดปกติหลังจากนั้นคือส่วนใหญ่แล้วแบบจะเจอแต่ที่โรงละครเขาจะแบบไม่ได้ตามมาอย่างเงี้ย
อืมโอเคก็ดี
อืม
ใช่
ไปค่ะ
ครับเดี๋ยวนะคุณนิกกี้เดี๋ยวผมมีคำถามสงสัยอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่คุณนิกกี้บอกว่าคุณนิกกี้เดินไปตรงชั้นสองและทีนี้คุณนิกกี้
ครับ
สังเกตเห็นตรงด้านบนใช่ไหมครับจะเห็นเป็นรูหรือว่าเป็นปล่องอะไรสักอย่างใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นฝ้าคือฝ้าที่แบบเขาทำไม่เสร็จอะแล้วมันจะมีแบบ
อ๋อเป็นฝ้าบ้านแล้วมันจะมีรู
เป็นเป็นรูเป็นรูเป็นรูอยู่
อ๋อ แล้วคือคุณนิกกี้เห็นอะไรนะครับตอนนั้น
เห็นเป็นถ้าแบบอธิบายให้ชัดคือเห็นเป็นผู้ชายอะแบบห้อยหัวลงมาอย่างเงี้ย
โอ้โห อืมอันนี้ผมกำลังสงสัยว่าจะถามว่าคือเห็นเป็นรูปร่างลักษณะแบบชัดเจนเลยหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็คือแต่คุณนิกกี้ก็คือเห็นเป็นผู้ชายเลย
ใช่เห็นเป็นผู้ชายแต่ว่าไม่เห็นหน้านะคือแบบมันเป็นสีดำหมดอะ
โอ้โห ก็คือห้อย
เป็นสีดำแต่รู้
โอ้ย
เป็นเงาดำๆใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเงาดำมาคือแบบว่าเป็นเงาแต่รู้ว่าเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยห้อยหัวลงมา
ขนลุก
อืม
ห้อยลงมาช่วงไหนนิกกี้คุณนิกกี้เห็นเฉพาะหัวออกมาหรือว่าเห็นครึ่งตัวหรือว่ายังไงครับ
คือเห็นครึ่งครึ่งตัวครึ่งตัว
โอ้โห
ครึ่งตัวใช่แบบ คือประชันหน้าเลยแต่คือแบบว่าก็ยังห่างยังห่างกันแบบพอสมควรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วคือในห้องคือแบบมันมืดมันมืดหมดเลยไงคือแบบมันไม่มีไฟอ่ะ
ครับก็คือตอนนั้นก็คือ มืดแบบมืดสนิทเลยหรือว่าพอจะเห็นแสงแบบลางๆบ้าง ครับคุณนิกกี้
อ่า ณ ตอนนั้นใช่ไหมก็
ครับ
ยังเห็นแสงลางๆจากโรงละครนะเพราะว่า โรงละครอ่ะมันจะอยู่ชั้นล่างชั้นล่างเนาะแล้วแบบคือไอ้ตรงชั้นสองอ่ะมันจะเป็นแค่
ครับ
จะอธิบายยังไงคือมันจะเป็นแค่เป็นทาง เป็นทางแบบไม่ใหญ่มาก
ครับ
ไม่ใหญ่มากเพราะว่าด้านข้างอ่ะมันจะเป็นแบบ โล่งเพราะว่าโรงละครมันสูง
อืม แต่ก็คือ
ใช่มันก็เลยยังเห็น
เจอแบบแบบ ช็อกอยู่
แสงผ่าน เห็นแสงผ่าน
อืมค่ะ
ก็แบบ ก็ตกใจตกใจครั้งหนึ่งเพราะว่ามันก็แบบเป็นอีกครั้งที่แบบเห็นจะๆแบบนั้น
โอ้โห
อืม
คือณช่วงเวลานั้นคุณนิกกี้กลัวระดับไหนครับ
ถามว่ากลัวระดับไหนถ้าให้เต็มห้ากลัวระดับสอง
อืมก็ไม่ได้กลัวมาก
อืม
เพราะว่าด้วยความ
เท่าไหร่
ดีมาก
ใช่ใช่เพราะว่าประเด็นคือเขาไม่ได้มาแบบ เห็นให้เห็นแบบเละๆอ่ะใช่ใช่เขาไม่ได้ให้มาเห็นเป็นเละๆเห็นเป็นเงาอย่างเงี้ย
มาราย
ครับ
ค่ะ แต่ก็ถือว่าถ้ามาโผล่อย่างนั้นก็ถ้าสำหรับตัวน้ำตาลเองช็อกเลยนะคะ
<laughs>
ระดับความกลัวก็น่าจะพุ่งขึ้นไปห้าเลยเหมือนกัน
ผมก็น่าจะช็อกเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าคุณนิกกี้แบบมีเซนส์ด้วยและน่าจะชินใช่ไหมครับก็เลย
ครับ
ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่ครับแบบก็คือแบบ เจอค่อนข้างที่จะบ่อยแต่แบบว่าคือด้วยความที่ครั้งเนี้ยเขามาแบบไม่ได้มาแบบเละอะ
อืม อืมครับ
อืม
ไม่ได้มาแบบเละใช่มาแบบตอนที่ยังมีชีวิตอยู่อย่างเงี้ย
ออกมาแบบปกติงั้นก็แสดงว่าคุณนิกกี้ก็เคยเห็นวิญญาณที่แบบมาในรูปร่างลักษณะแบบเละเลยครับ
ใช่ใช่ปกติ ถามเคยเจอเละไหมยังไม่เคยเพราะว่าเราอะเราจะแบบ ขอสิ่งที่ปกปักรักษาเราอะว่าแบบขอให้แบบเจอแบบดีๆนะอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติว่า เจอถ้าตัวเองเจอแบบ เละๆมาอย่างเงี้ยใจตัวเองจะแบบไม่สู้
ครับ
ค่ะ
เป็นใครใครก็ไม่สู้ครับอย่างนั้น
เดี๋ยวขอถามคุณนิกกี้นิดนึงนะคะว่าแบบมีเซนส์มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะค่ะ
ก็ถามว่า มีเซนส์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็น่าจะตั้งแต่เด็กเลยครับ
โอ้โห
อืม
ตั้งแต่เด็กเลยใช่แต่ว่าแบบจะมาแบบ ชัดเจนจริงๆอ่ะคือช่วงมหาลัยเพราะว่าช่วงมหาลัยอ่ะเป็นช่วงที่แบบเราค่อนข้างจะสวดมนต์บ่อยอย่างเงี้ยนั่งสมาธิบ่อย
อืม
ครับ
ใช
อืม่
ก็เลย
แล้วแบบ
ก็เลยแบบ
เหมือนจิตเปิดหรือเปล่าใช่ไหมเอ่ย
ใช่น่าจะประมาณนั้น
ใช่ครับใช่ใช่จิตเปิดจิตนิ่งอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบ
ใช่
เห็น ในสิ่งที่เหนือธรรมชาติอยู่
ใช่ อันนี้ผมขอ confirm เลยเพราะว่าโดยส่วนตัวผมแล้วอะตอนเด็กๆอะผมก็ประมาณคุณนิกกี้นี่แหละเห็นแบบผีเห็นวิญญาณอะไรตอนเด็กๆถ้าผมจำความ
อืม
ครับ
ตั้งแต่ผมจำความได้คือผมก็เห็นอย่างเงี้ยแหละคือผมก็เป็นคนมี sense คนหนึ่งแต่ด้วยความที่ว่าเริ่มโตขึ้น ก็เหมือนประมาณว่าจิตมันเริ่มไม่บริสุทธิ์คุณนิกกี้เข้าใจไหม มันเริ่มโตขึ้นจิตก็เลย
ครับครับ
เขาเรียกว่ามันปิดอ่ะคุณนิกกี้ก็เลยแบบ มันก็เลยไม่เห็นอะไรเหมือนตอนเด็กเนี่ยแต่ทุกครั้งที่ผมสวดมนต์ไหว้พระอะไรเงี้ยมันเหมือนทำให้จิตนิ่งสงบขึ้นมันจะทำให้รู้สึกแบบเหมือนจะเริ่มสัมผัสได้อีกอะผมคิดว่าน่าจะเคสคล้ายๆกันกับคุณนิกกี้
อืม อืม
สำหรับของผมนะ
ใช่ครับใช่
น่าจะประมาณเดียวกันนี่เลย ครับ
ใช่เพราะว่าแบบเหมือน
อืม
แม่ แม่ของผมก็แบบเป็นคนปฏิบัติเนาะแม่ก็จะแบบบอกให้ฟังว่าแบบการที่นั่งสมาธิอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบ เหมือนสร้างสมบารมีอย่างเงี้ยแล้วทำให้แบบ
ใช่
จิตเปิดเราก็จะแบบรับรู้อะไรได้ดีขึ้นชัดขึ้น
ใช่ ใช่ ทำให้จิตแบบเขาเรียกว่าไงอะบริสุทธิ์ขึ้นนิ่งขึ้นอย่างเงี้ยคุณนิกกี้
ครับ
แบบใช่เลย อย่างคุณน้ำตาลมีบ้างไหมครับแบบ เรื่องราวประมาณเนี้ยที่แบบ
มันน้ำตาล ก็มีแค่ช่วงเบญจเพสอะค่ะที่มันเป็นจุดเปลี่ยนเนาะที่แบบก่อนเบญจเพสอะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะเจอจะได้ยินแต่โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนไม่มีเซนส์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม ไม่มีเซนส์แต่
จิตไม่ค่อยนิ่งด้วย
อืม ก็คือ
ก็เลยไม่ค่อยเจออะไรพวกนี้
แต่สามารถติดตามเรื่องคุณน้ำตาลได้
ค่ะได้ค่ะ
ครับเดี๋ยว
ส่วนมากของน้ำตาลจะเป็นเรื่องของคนรอบข้างมากกว่า
อ๋อ
ครับ เดี๋ยวของคุณน้ำตาลก็เร็วๆนี้ก็จะมีมาเล่าอีก
ค่ะ
นะครับเตรียมติดตามได้เลย
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณที่มาเป็นพิธีกรร่วมวันนี้ด้วยนะครับคุณน้ำตาล
ค่ะขอบคุณยินดีค่ะแล้วก็ขอขอบคุณน้องนิกกี้ด้วยนะคะที่เข้ามาแบบเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกให้ฟัง
ครับยินดีครับ
เรื่องวันนี้
ถ้าแบบ
ครับ
ถ้าแบบมีโอกาสได้เล่าอีกก็ยินดีนะครับติดต่อมาได้
ยินดีครับคุณนิกกี้ครับถ้ามีเรื่องแบบหลอนๆอยากจะแชร์อีกก็ มาเล่าได้หรือจะเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวที่คิดว่าหลอนๆก็มาเล่าได้นะครับคุณนิกกี้
อ๋อโอเคครับ
ครับสำหรับวันนี้เรื่องคุณนิกกี้หลอนระดับไหนครับคุณน้ำตาล
โอ้ก็ถือว่าหลอนอยู่เหมือนกันนะคะเทียบแบบระดับ ถ้าเต็มห้าก็คือแบบ น้ำตาลให้ไปเลยสี่เพราะแบบว่าโอ้เจอแบบนั้นถ้าเป็นตัวเองโดนอะไรเงี้ยค่ะก็คงจะช็อกอยู่เหมือนกัน
ใช่เป็นผมผมก็ให้ประมาณ4.5
ค่ะ
เพราะว่าแบบ
คือแบบ
มันเห็นเป็น มันเห็นอะคือ
ใช่
ใช่
แล้วแถมมีห้อยหัวลงมาอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ใช่ ก็คือถ้าเห็นแล้วก็คือแบบไม่ธรรมดาแล้วอะ
ค่ะ
หลอนหลอนถือว่าหลอน
ใช่ค่ะ
โอเค ครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณนิกกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณนิกกี้
ครับไว้โอกาสหน้าเรามาคุยกันอีกเนาะ
ครับ
ครับยังไงวันนี้ก็ขอ
โอเค
สวัสดีคุณนิกกี้นะครับขอลาไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณคุณน้ำตาลด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ค่ะ